ทุกข์เกิดขึ้นเพราะ มีความหลง เมื่อมีความหลงแล้ว ทำพูดคิดอะไรก็ไม่ถูกต้อง อย่างนั้นการเจริญสตินี่ต้องทำมากๆ ทำบ่อยๆ นั่งทำก็ได้ นอนทำก็ได้ ขึ้นรถลงเรือ ทำได้ทั้งนั้น เวลาเรานั่งรถเมล์ เรานั่งรถยนต์ก็ตาม เราเอามือวางไว้บนขาพลิกขึ้นคว่ำลงก็ได้ หรือเราไม่อยาก พลิกขึ้นคว่ำลงเราเพียงเอามือสัมผัสนิ้วอย่างนี้ก็ได้ สัมผัสอย่างนี้ให้มีความตื่นตัวทำช้าๆ หรือจะกำมือเหยียดมืออย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะเอามือสัมผัสขาเราอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีเวลาที่จะทำ บางคนว่าทำไม่ได้ มีกิเลส เข้าใจอย่างนั้น อันนี้ถ้าเราตั้งใจแล้วต้องมีเวลา มีเวลาเพราะเราหายใจได้ เราทำการทำงานอะไรให้มีความรู้สึกตัวเส้นเราเป็นครู สอนหนังสือ เวลาเราจับดินสอออกมาเขียนหนังสือ เรามีความรู้สึกตัวเขียนตัวหนังสือไปแล้วก็รู้ อันนี้เป็นการเจริญสติแบบธรรมดาธรรมดา ศึกษาธรรมะกับธรรมชาติ เวลาเราทานอาหาร เราเอา ช้อนเราไปตักเอาข้าวเข้ามาในปากเรา เรามีความรู้สึกตัว ในขณะที่เราเคี้ยวข้าว เรามีความรู้สึกตัว กลืนข้าวไปในท้องไปในลำคอเรามีความรู้สึกตัว อันนี้ก็เป็นการเจริญสติ อย่าเพิ่งพูดว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวลานั้น อันนั้นเป็นคนที่ไม่ตั้งใจ คือไม่รู้จัก ไม่สนใจเรื่องชีวิตนี้เอง เมื่อเราทำอย่างนี้ทำบ่อยๆ มันจะปรากฏ ความปรากฏนั้นคือความสะสมอันนี้เป็นเหตุ ผลของมันเกิดขึ้นนั่นเรียกว่าญาณของปัญญา เหตุของมันคือทำความรู้สึก สมมุติเราเอาผลไม้ไปลงดิน เมื่อเอาผลไม้เอาเม็ดพืชอะไรต่างๆนี่ไปเพาะไปปลูกไว้ เราเอาน้ำไปรดมัน รดบ่อยๆ ความอบอุ่น กระทบเข้าไปในผล เม็ดพืชอันนั้น มันก็แตกขึ้นมา มันก็เป็นผล ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันที่เราทำนี่มันเป็นเหตุของมัน เหตุของมันคือเราทำความรู้สึก ผลของมันปัญญามันจะรู้ขึ้นมาทันที อันนั้นเป็นรูป นี่เป็นนาม เราจะรู้จักเอง แต่ไม่ไปสนใจมัน ที่อาตมานำมาเล่าให้ฟังนี่จำได้ อันนี้รู้จำ เมื่อเรารู้จำแล้วต้องพิจารณา รู้จัก รู้จัก แล้วก็ใช้สติปัญญาพิจารณาธรรม ให้มีสติตื่นตัวอยู่เสมอเป็นการรู้แจ้งเป็นการรู้จริง คำว่ารู้แจ้งรู้จริงนี่หมายถึงรู้อยู่ทุกขณะทุกเวลา อันนี้รู้แจ้งรู้จริงอย่างไรก็ตามจำเป็นรู้จำก่อน บัดนี้เมื่อเรานั่งนานๆมันเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอว เราก็ต้องเดิน เดินไปเดินมาก้าวเท่าไปก้าวเท่ามา ทำความรู้สึกแต่ไม่ได้พูดว่าซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอไม่ต้องพูด เพียงเอาความรู้สึกเท่านั้น อันความรู้สึกนั่นแหละเป็นการเจริญสติ คำว่าสติความระลึกได้อันความระลึกได้กับความรู้สึกนั่นเป็นอันเดียวกัน บัดนี้เมื่อเราทำบ่อยๆความคุ้นเคยมันบ่อยๆเมื่อมันคิดวูบขึ้นมาเราจะรู้สึก อันความรู้สึกนั้น ท่านเรียกว่ามีสติ มันรู้สภาพหรือภาวะของความคิด ดังนั้นการเดินจงกรมก็เป็นการเจริญสติ เป็นการระลึกได้จริงๆ อันนี้ ไม่จำกัดไม่กำหนดกฎเกณฑ์ จะเป็นคนหนุ่มคนสาว เป็นคนเฒ่าคนแก่กลางคนก็ทำได้เพราะ เราไม่ต้องการความทุกข์ เมื่อเราทำอย่างนี้ความทุกข์มันหายไปเอง สมมุติเหมือนกันกับที่เราอยู่ที่มืด เราไม่ต้องการความมืด แต่เราไม่รู้จักวิธีที่จะไล่ความมืดได้ เราเพียงมีไม้ขีดไฟ หรือเทียนขึ้นมาก็ตาม จุดไม้ขีดไฟออกไปความมืดมันหายไปเอง อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เราทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้ เมื่อเราทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้ ความโกรธความโลภความหลงมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว ที่มัน โกรธมันโลภขึ้นภายในจิตใจนั้น เรียกว่าเราไม่ไม่ตื่นตัวคือเราไม่เห็นไม่เข้าใจนั่นเอง ดังนั้นที่อาตมา นำมาชี้แจงหรือนำมาแนะแนววิธีปฏิบัติให้นี้ อันนี้แบบนี้ปฏิบัติง่ายๆปฏิบัติแบบพระพุทธเจ้าจริงๆเรื่องนี้